นี่ครับนี่ นั่นคือหยัง คั่วนกวะ
คั่วนก คั่วนก
คั่วนก คั่วนกเค้าแมว <laughs> นี่ครับ คั่วนกเค้าแมวครับ ลืมซับตอนเบิ่งกันแล้ว ตัวนี้คั่วนกเค้าแมวเนี่ย ผัดเผ็ด ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดนกเค้าแมว นี่ครับ ของแก้วครับ ผัดเผ็ดนกเค้าแมวนี่ ผัดเผ็ดนกเค้าแมวนี่ นี่ อันนี้เนี่ยนี่ โดยเชฟเอ๋ <laughs> เจ้าของเชฟ เชฟบ้านๆ ผัดเผ็ดนกเค้าแมว โดยเชฟบ้าน โดยเชฟเอ๋ เชฟเอ๋เป็นตาแซ่บบ่ ใส่เกลือบ่ ใส่เกลือ เชฟเอ๋ใส่เกลือไปหน่อยนึงแล้ว เชฟเอ๋ใส่เกลือไปหน่อยนึงแล้ว ไอ้นกไก่บ้านกับนกไก่นาเด้อ นกเค้าแมวกับนกไก่นาเด้อ นี่ครับ นี่เลย แสบตา บ่บอกว่าแซ่บแฮง โอ้ย ผัดเผ็ดแบบบ้านๆ นะครับ เฮาบ่สั่นขึ้นบ่ เฮาบ่สั่นขึ้นบ่ เชฟ เฮาบ่สั่นขึ้น สั่นคือจั่งในภัตตาคารบ่
มันสิอลังการโพด
แม่นบ่ เครื่องปรุงมีหยังแหน่
มีส่ำนี้ละ
เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายดอก มีส่ำนี้ละ <laughs> นี่ไง เอ้า
เดี๋ยว
ใบกะเพรา ใบกะเพรา เป็นใบกะเพรา ใบกะเพรา เครื่องปรุงมีส่ำนี้ เอาเชฟเอ๋ชิมก่อนเด้อ อาหารแบบบ้าน ว่ายังไงเชฟเอ๋ แซ่บอยู่บ่
ขาดเค็ม
ขาดเค็ม โอ้ ขาดเค็ม เฮาต้องใส่หยังแหน่ ขาดเค็ม ปลาอยู่ใส โอ้ นี่น้ำปลา เออ ขาดเค็ม ขาดเค็มใส่น้ำปลาหน่อยนึงครับ เออ นี่ใส่น้ำปลาหยดลงไป เออ ปั๊บปั๊บปั๊บ เดี๋ยวก็หายดอก ครับ คนไปเรื่อย คนไปเรื่อย คนจนน้ำมันแห้ง สั่งว่าคนไปน้ำมันแห้ง เราแห้งใส่ใบกะเพรา <coughs> โอ้ย <coughs> นี่คือหลักการ นี่คือหลักการครับ แล้วว่าเป็นไหน เป็นเจ้าคนไทยไอ้ แซ่บบ่ ช่างเอ แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ แซ่บ ช่างเอแซ่บมาก โอเคเลยดิ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
ใส่หยังต่อไป ต่อไปเราจะใส่ พอแล้วอันบ่ โอ้ เหลือใส่ผักกะเพรา
แม่น
ต่อไปเราใส่ผักกะเพรา คือดับคาวเนี่ย ผักกะเพราคือดับคาวครับนี่